ครับสวัสดีครับ พบกับโหลนคนตะโหมดอีกแล้วนะครับ วันนี้ขึ้นมาต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำในน้ำตกบ้านเราเนี่ยนะครับน้ำตกหม่อมจุ้ยในบ้านผมเนี่ยครับ ที่นี่ก็เรียกหาดใหญ่นะครับ ไม่ใช่หาดใหญ่ในเมืองนะครับ หลีก เลี่ยงโรคติดต่อมานะครับมากัน 4-5 คนทีมงานน้องๆเหมือนเดิมเป็นลานทรายสวยนะครับ ครับสวัสดีครับ ทีมงานมาหลายคนนะครับ นี่ก็เรียก หาดใหญ่นะครับ คือมันเป็น หาดทรายใหญ่นะครับนี่ สบายครับ ทีมงานอยู่บนโน้นนะครับ อยู่บ้านกลัวโรคโควิดนะครับโควิดระบาดหนักเลยช่วงนี้ เลยหลีกเข้าป่ามาหาผึ้งนะครับเดินมาจากบ้านก็ประมาณ 4-5 กิโลเหมือนกันนะครับ เดินมาจากบ้านนะครับ โน่นครับทีมงาน มีที่สวยงามกว่านี้อีกนะครับ สวยงามมากครับ โน่นทีมงานครับ น้องๆนะครับมากับทีมงานน้องๆเหมือนเดิม พาสุนัขมาด้วยนะครับ เพื่อเอามาเป็นเพื่อนนะครับ ทีมงานครับ มาหาผึ้งนะครับ มาต้นน้ำแต่ว่า น้ำจะดีกว่าข้างล่างนะครับ นี่ครับ คนรอบ๊อบคนรอ
ไม่ได้แป้งที่โปเลย
ครับ เดี๋ยวเวลาตีเวลาอะไร ก็ มาเจอกันอีกนะครับกับโหลนคนตะโหมดช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับโหลนคนตะโหมดด้วยนะครับ ครับสวัสดีครับ นี่ครับที่เขาเรียกว่าน้ำปลิวนะครับ สวยงามมากนะครับ สวยงามมากนะครับ สูงมากเลยนะครับ ที่บ้านผมมีพวกปลาพลวงด้วยนะครับ หรือบ้านผมก็เรียกปลาหวดครับ ฝนก็มาอีกแล้วนะครับ ขอโทษด้วยนะครับถ้าไม่ได้ยินเสียงผมพูดเพราะ น้ำแรงมากเลยครับ ลงไปถ่ายข้างล่างไม่ได้นะครับลงยากอันตรายด้วย เดี๋ยวไปดู จากด้านบนบ้างนะครับ ครับอีกที่หนึ่ง ผมเดินไปถ่ายไม่ได้นะครับน้ำมันลึก นี่น้ำลึกมาก สวยงามมากนะครับตรงนี้รู้สึกว่า7 ชั้นนะครับรู้สึกว่าจะเป็น7 ชั้นนะครับ ขอบคุณทุกซับ ทุกไลค์นะครับ ทุกแชร์ด้วยนะครับ กับท่านผู้ชมที่เข้าดูอยู่นะครับ ขอบคุณทุกๆคนมากนะครับ ผมจะพยายามถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับ ไปไม่ถึง มีตัวทากเยอะนะครับตัวทาก เพราะว่า พอขึ้นมาด้านบน มันเป็นป่าดงดิบนะครับเป็นป่าต้นน้ำ ก็เลยทากมีเยอะ
เรามาด่าได้ได้ยังมั้งอ่ะ ไม่ได้มั้งตาเก็บตัวแล้วนี่โอ้ปลาเหยียดไปแล้ว
นี่ครับ
เยอะแยะตะเปะ
ตัวทากเยอะนะครับ
เอาได้จับไปเลยจับยัดเลย นี่ตัวนี้ตาว
เยอะนะครับ ลิงต้นไม้นะครับ
ยังเลยลาวกูตายนะโดจะเป็นตัวตายเป็นตัวก็ควายก็ควาย ก็ควาย
นี่ครับดูครับ
โอ้ตายว่าเม็ดจังเตี้ยเม็ด
เยอะเยอะมากนะครับ
ตัวเติบไปนี่ตัวเลยล่ะ
น้อยไปไหนเดี๋ยว ขึ้นมึงเดียว
นี่จ้องเลย อันเลย ร้อย
ตัวทากนะครับเยอะมากนะครับ
10ตัวอะไรเนี่ย
ผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับ สูงมากนะครับไม่กล้าเดินออกไปนะครับ สูงมากสูงมาก ครับขอบคุณครับ เดี๋ยววันตีผึ้งเจอไว้แล้วนะครับผึ้งแต่กล้องซูมไม่ถึงนะครับ วันมาตี จะได้ดูกันอีกนะครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับ